ความเดิมตอนที่แล้ว
เดี๋ยวรออีกข้อหนึ่งก่อนนะที่ผ่านมากดข้อนี้แล้วมันฆ่าทุกคนเลยด้วยใช่ไหม อ๋อ โหใช่แล้วตัวร้ายนี่ก็ได้ผมว่าอาจจะดีร้ายแหละตอนนี้ วิเคราะห์ได้จากตรงนี้นะโอเค ถือขวานมันโฟมฟาด เปล่านะก็ไม่ใช่ศัตรูนะเออ เป็นผีดีผีดีผีดีเนี่ยโอเค เกือบแล้วเกือบโดนหันเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคใช้ไม่ต่างกันนะข้อบนข้อล่างตอนท้ายไปอยู่ดีแฮะหาทีด้วยตัวเองเนาะ วันนี้ มาไงครับเนี่ย ผีคานแอบจะเอ๋ด้วยคุณคราน หัวมีปัญหาแล้วคุณเนี่ย นี่เธอรู้วิธีแก้ปัญหาเรื่องร่างกายฉันไหมเนี่ยถามหน่อยได้ไหมต้องหาวิธีถามใหม่เนาะโอเคข้อแรกอ่า ไปตรงนั้นเนาะไม่น่าใช่ในข้อล่างมาเรื่องป่วยไหมอ่ะ วิธีแก้ลำตัวเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรก็ว่าไป หยับซ้ายหยับขวา <laughs> ป่วยไหม มีปัญหาเนาะไม่เข้าใจ หมายถึงแคปร่างกายไม่ค่อยได้มันก็ไปมีปัญหาร่างกายใช่หรือเปล่าเนาะคิดว่า ชู what the fuck นี้ป่วยไหม ป่วยไหมป่วยไหมป่วยไหม what the fuck ป่วยไหมคำนี้ใช่เหรอวะเนี่ย ตายแล้ว อ๋อเดี๋ยวก็หายหายป่วยนะใช่ไหมหายป่วย อ๋อเดี๋ยวว่ามันถึงพระเจ้าผีเจออะไรมาก็หายป่วยง่ายๆนะ คนไม่หายป่วยง่ายขนาดนั้นหรอกแก คน หรือเปล่าเหรอ question mark ลองอะไรหน่อยก็ได้นะฉันว่า ลองเลยอ๋อลองทำตามบ้างนะเผื่อได้หายป่วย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 สิหายป่วยจงหายจงหายจงหาย ได้เหรอ เอะ ได้ผลเหรอเนี่ย โอ้ดีอันเนี้ยโอ้เท้าเนี่ยเท้าเราเป็นเท้าแหละ <laughs> นิ้วเท้ายาวมากเลย หายด้วยเย้ พลังแห่งคุณคลานเนอะโอเค คุณหายป่วย miracle มากนะโอเคแต่คนเขาหายก็หายเลย ฟื้นตัวแล้วเว้ย นิดนึงดูว่าเดินได้หรือเปล่า อ่ะลองเดินดูเนาะ ไม่เดินนานแล้ว เดินไปหาเขาหน่อยไม่เป็นไร อะไรก็ว่าไปนี่คืออะไรพื้น มีก้อนบางอย่างน่าจะขอบเตียงมากกว่าคิดว่า เอาเดินออกนอกห้องอ่ะไปเดินเล่น วัดคุณหน้าใหญ่ หาเจอแล้วเอิมโอเคโอเคนี่คือเอ้ามึง what the fuck เอ่อหน้าหน้าห้องไม่มีใครคุมอ่ะแล้วแล้วผีตัวอื่นที่ผ่านมาผีผมเงินกับผี ผีหัวล่ะ ช่วยนะเดี๋ยวช่วยโอเคเดี๋ยวก็ตายเนี่ยใครแล้วเราก็เอ่อปล่อยแล้วก็ตายเนาะตีแล้วก็น่าจะรอดแต่ว่า ไม่รู้อะ ผีทุกตัวอยู่ที่นี่หมดเลยแก๊งผีช่วยมาฮาเลมช่วย อ่ะรอดเหรอ อ๋อเราไม่ต้องตีโอเคได้อยู่เตียงแนวเนี่ย ใครขับอดอีกแล้วเหรอพาไปที่ใหม่เนาะโอเคนะโอเค เล่นกับมันอีกแล้วเนาะ เอามันปิดกำแพงนกปิดได้ด้วยโคตรโกง เอาไงดีออกไม่ได้เลยอ่ะ ข้างหลังล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยฉันออกไปนะเว้ยเฮ้ย โดนขังนะอ๋อ N อู้สิบสี่ bleeding เหรอเลือดไหลเหรอหาสิบสี่เพราะที่ผ่านมาจะมี N แบบเยอะคนเลยที่ผมไม่ได้เลยสิบ N เลยที่ผมมาถูกทางเป๊ะๆเลยผมมาที่ผ่านมาดวงดีมากอ่ะลองข้อแรกเผื่อผิดนะโอเค กินยาแล้วสิพูดผิดแน่ๆเลยฉันว่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นข้อถูกแล้วเนาะ กับซ้ายขยับขวาขยับร่างกายชูมือซ้ายและมือขวาอะไรว่าไป แล้วก็หายป่วยอันนี้เหมือนเดิมแหละผมไม่ save ตรงนี้ไว้เพราะว่าผมไม่เห็นจุดที่เปลี่ยนแปลงกันเลย ไม่ได้ save ดู นั่นเมื่อกี้น่าจะปะแค่ตีมือเฉยๆก็น่าจะได้อะตีตอนที่เขายกมาเนาะก่อนนี้เขาจะอุ้มไปได้ เรากลัวมันจะนั่นไงตกมาแล้วเจ็บที่เคยเป็นก็เลยไม่ตีลองดู เผื่อใครไปช่วยได้ สุบไม่ได้แล้วมันเปิดประตูไปเจอ จากไหนเนี่ยหน้าใหญ่มันมามาไงวะเนี่ย ทำไมไม่มีใครมาอยู่ช่วยเรา ไอ้หมอนี่มันโกงนะโอเคตัวใหญ่เกิน อ่ะตีมือตีมือปล่อยตู้ดังเปี้ยนนี่คือ เอาล่วง โอ้ชิต เสียงมันแบบตกที่สูงมากๆตายบอ ไม่ตายเว้ย โอ้ยคุณหน้าใหญ่อะไรของเขาแนวเนี่ย โอ้ต้องฆ่าเขากับต้องหาทางออกเอาแล้วไงผมว่าผมเจอ route เยอะเลยเนี่ยออกน่าจะเป็นทางปกติเอ็นทั่วไปเนาะลองฆ่าไหม ต้องฆ่าไม่ได้นะ โอ้หาเขาและฆ่าเขาโอ้บทเป็นนี้ด้วยเป็นมุมไอคอนงี้ โอ้แดง what the fuck อ่ะอู้ลองคิดแง่ลบปะเนี่ยหยึกยืยนี่คืออะไร โอ้มือเป็นหลุมนี่คืออะไรโอ้ what the fuck นันนี่ the fuck อ้าว คุณฮูดฆ่าเราเหรอ อันนี้ใช่เราเนี่ย พูดได้ไหมคุณ อะ คุณฮูดเหรอเนี่ย พูดได้ไหมอ่ะ สมองฉาสางคุณไม่อยู่แล้วเหรอเนี่ยคุณโง่หรือเปล่าอะไรปะ แปลกจังเลยแฮะ ทำอะไรกันแน่วะเนี่ยเพราะเราเนี่ยปะคิดแต่เรื่องฆ่ากันเลยทำให้เราเปลี่ยนไปนี่ปะ เบียนหัวเหลือเกินอ่ะ อุ้มต่อเราเอาเราหดตัวเหรอ ฉันช่วยพาคุณออกไปแล้วกันนะ ไปทางนี้ต่อนะ นานนี้ คือแบบว่า ถูกทางไม่ทันเรา เรา อ่าเนี่ย route end กับคุณฮูดเหรอ ฮ่าจบ route ฝั่งฮูดเนาะโอเคสักอย่างหนึ่ง โอ้ อันนี้ก็จบแบบฮะ เครดิตได้ด้วย อืม ปกติที่ผ่านมาตอนได้ end นั่นนะได้ end ของคนอื่นอะ end ล่ม end พวกนั้นน่ะก็ไม่ได้มีเครดิตเพราะว่า ช็อตนี้น่าจะเป็นช็อตที่ พิเศษกับเขาเนาะตั้งใจเป็น จบแบบว่าหลักอันนึงด้วย อืมเพราะว่าทางเลือกที่เราเลือกใน chapter นี้น่าจะมีหลาย end แหละด้วยที่ลองดูเนาะ อ่ะผมจะปล่อยแล้วแหละอันนี้สักครั้งหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดจบซ้ำก็ค่อยข้ามไปดูว่ามีเนี่ยมีเพลงจากไหนบ้างซาวคนวาดใครอะไรบ้างก็ว่าไป End Music นะโอเค continuing onward ก้าวต่อไป คนแปลภาษา อืม อุปกรณ์ใช้ Tyrannoscript อ๋อไอ้นั่นปะ ไอ โปรแกรมที่ใช้สร้างเกมนี้เนาะ อืม Homicipher จบยังดูแบบเฉยๆเนาะโอเคไม่มีไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นเทียบกับไอ้จบฉากจบลิฟต์หรือฉากจบกลับบ้านนี่ดูดีกว่าเยอะอันนี้จบว่าเหมือนอยู่กับเขาตอบอะไรเงี้ยก็ว่าไปเป็นของเขาแล้วเดี๋ยวนะผมขอลองดูอันนี้ก่อนนะว่าถ้าเกิดเลือกออกไปจะได้เปล่ามีตกอันนี้หรือเปล่าหรือว่าได้ end เลยหรือเปล่าก็ว่าไปนะใครตัดสินใจกลับไปฉากเก่าๆแล้วก็ว่าไปนี้ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าต้องหาทางออกก่อนนะ อ่ะขยับขาไม่ได้ออกใช่ตกมาจากที่สูงเนาะ ขาเลยบาดเจ็บ อ่ะอ๋อหินทับขาเรา หินทับขาขาเละแล้ว เอ่อจงหายไหม recovery recovery เยี่ยมเลยครับไม่ได้อีกแล้วเนี่ย ใครมา มีคนมาทางนี้ด้วย คนดีหรือเปล่า พี่ฮูดมาคุณฮูด เราคนดีตอนนี้นะรอบนี้เราไม่ใช่คนไม่ดีคุณฮูดโอเคไหม ที่สร้างปัญหาที่ผ่านมานะ อุ้มใหม่เนาะอุ้มอีกนี่คือ อ๋อพอเราเจ็บกันเลยอุ้มได้นะเขาแข็งแรงแหละ อ่า อะไรเยอะสักอย่างหนึ่งไม่ชัวร์ ติดสถานการณ์แยกแล้วนี่ให้ตายสิ ต่อให้อยากก็ตาม รักษาตัวเองไม่ทันหรอกฉันว่านะแต่ว่า ก็ดีที่ได้โดนแบกไปเลยพอใจดีช่วยพาไปหน่อยสิคะ อ่าอยู่ต่อฮะอ๋ออันแรกจะเป็นอยู่ต่อปะก็คืออาจจะเอ็นเดียวกันรอบล่างจะเป็นแบบไปทางออกนะโอเคมากกว่า ไปตรงนี้ต่อได้ไหมอ่ะ วิธีช่วยเดี๋ยวช่วยให้ อุ้มเนาะ พาไปต่อตรงนั้นเนาะ ขอบคุณค่ะ ไปทางนั้นต่อเนาะ แบกเราไปอ่ะ ทางนี้ต่อเนาะ ถูกไหมเนี่ยมันเอิ่ม อาจจะไปที่ตายแหละไปไปฝั่งอ๋อ จบเหมือนกันเว้ย ฮ่า ไปต่อคือเหมือนกันนะต้องอยู่ต่อเหรอ ลองอีกชั้นหนึ่งนะโอเคอยู่ต่อดีกว่า อยู่ต่อได้ไหม ช่วยออกไปพาออกไป เดี๋ยวที่จะช่วยได้แต่ว่า อุ้มอุ้มต่อเนาะ ไปตรงนั้นต่อเนาะ เหมือนเดิมปะเนี่ยเหมือนคล้ายๆช้อยก็ไม่ต่างกัน ไปต่ออย่างเศร้าๆโอเค choice ไม่ต่างกันนะแปลว่าบังคับว่า ครั้งเนี้ย ถ้าเราเลือกไปคนเดียวแล้วเจอฮูดอาจจะบังคับจบนี้เลยเนาะ คิดว่านะโอเคเดี๋ยวเราไล่ดูเทปก่อนนี้แล้วว่าที่ผ่านมาถ้าเราค่อยๆไล่ไปดูที่เคยตอบ choice พวกเนี้ยมีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะผม ประตูขวาสิ เผื่อขวาไปได้อ๋อ กำแพงเนาะโอเค ทางไม่อยู่แล้วเลือกทางอื่นซะโอเคขวานี่สุดคือประตูนี้ไม่เกี่ยวข้องนะผมอันที่น่าจะสำคัญน่าจะตรงนี้ป่ะผมว่าใหญ่กลางเล็กอะด้วยลองใหญ่ไหมเผื่อจะได้เป็นยักษ์แทนนะ ใช่แล้วใหญ่นี่นะ ไม่ใช่อย่างเงี้ยไม่ใช่ขนาดแค่นี้ใหญ่กว่านี้เยอะเลยด้วยเช่นกันนะ ทำกันดีกันแน่วะเนี่ย อ๋อเพิ่ม choice ใหญ่ปั๊บเราเลือกที่จะจัดการสู้กับมันได้เลยนะโอเคเลือกได้เลยด้วยมันกับมา choice เมื่อกี้ เอาอะใช่แล้วต้องชนะเขาให้ได้นะ ตึบเขาให้ได้เลยฆ่า ฆ่าเขาซะ ลุยกันดีกว่านะ อู้ โอ้นี่ไง ตัวยักษ์เลยพี่บอลตอนนี้เราเป็นหน้าใหญ่นะโอเค ฮึมหรือเราเป็น สามตัวมาเนี่ยเป็นตัวใหญ่ทั่วไปแล้วตัวเล็กแบบตุ๊กตาแล้วสักตัวหนึ่งก็ว่าไป ตอนที่เราขดร่างขยายร่างอันนี้ ว่า มาเชเต้เนาะโอเคขยี้โอ้หลบอ๋อเป็นรูเนี่ยเป็นรูไหมปึ๊บเขาหลบเก่งมาจุกเก่งจุกเก่งจุกเก่งหลุมรัวๆตอนนี้จุกเก่งมากจุกเก่งโคตร หลุมตกพอดีเราทำหลุมตัวเองพังมาเนี่ยทั่วไป อ่า ไม่ดีไม่ได้ผลเลย หมดสติไป ปีนี้ต่อไปแล้วก็ เป็นงี้ไม่ได้สิ ไม่เอาหน้าคิดสิคิดเหมือนเราบัฟไประหว่างผีแต่ตัวได้อะเรากลายเป็นเมื่อกี้ผีใหญ่ปะเนี่ย อ่าไม่กดได้ไหม ปล่อยวาง โอ้ชิตน้ำแข็งก่อนนะน้ำแข็งนี่คืออะไรวะทั่วไป เคยเจอฉากตายอย่างนี้ตอนที่จับเวลาเนาะ ตอนที่หาหาไอตัวเพดานอะโอ้ชิตแดง หาฮะ เอ็น สิบโอเคเหนือความมืดมิดไปอีกว่าไปโอ้โอ้กลับไป choice กับกับเริ่มต้นอู้ choice นี่คือ choice ไอ้นั่นเนาะตอนกดเพดานมีอีกเอ็นหนึ่งเนาะที่ไปได้ทางนี้มือเนี่ยมือ แสงสว่างเหรอ อะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้ที่ใหม่ที่นี่มัน เฮ้ความจำชัดเป็นกันแนวเนี่ย ทำอะไรไปเมื่อกี้กันแน่นะ โอ้คุณมันต้องกลายเป็นคนนี้ปะชั่วคราวเนี่ย โอเคนะโอเค จะไปจับอีกแล้วจับมือโอเค โอ้เอาไม่อ๋อเป็นบ้านตุ๊กตาปะเนี่ย วางของเล่นให้เรา ที่อยู่คุณนะ ฮะ ไปต่อไหวไหมเนี่ยคุณยังเดินไหวไหม เอาของให้เราไปเนี่ยใช่ไหม รับของไปซะของพวกนี้ไม่รู้จักเหมือนกันนะเอาไปเล่นซะอะไรก็ไปพิดานให้เราเล่นบ้านตุ๊กตาต่อ ฮ่า เขาทำฉันสัตว์เลี้ยงให้ตายสิโอเคเจอทางใหม่ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ลองดูของงานที่เขาให้มากล้อง <laughs> ว่าแล้วฮะหัวใจคุณอยากได้จังเลยร่างกายคุณด้วยเฮ้อไม่ให้ งอน อ่าฮะอุ้ยเมื่อกี้ของงอกปะ จะเอ๋ลองให้ก็ได้ไหมยิ้มให้ รับไปนะจ๊ะเอือกว่าแล้ว ยิ้มคนนี้ไม่ได้นะยิ้มแล้ว ตายทุกที มันร้ายมันร้าย อ่ะมีดมาเฉยเลยเนาะโอเค อันนี้ก็โต๊ะอืมไม่มีใครอยู่เนาะได้คำอธิบายทั่วไปเนาะเก้าอี้ ประตูไงบ้างล็อกแน่ๆ แล้วก็ตู้เฉยเนาะ อ่ะชั้นวางของ มาเชเต้มาไงเนี่ย เกสสิครับเกส เอ้ยเราเป็นนั่นปะเราเป็นตัวถือมีดแล้วว่ะ ผมว่าใช่นะเราเราข้ามระหว่างผีแต่ละตัวเนี่ยบางทีบ้างเหมือนกันด้วยแต่มาเชเต้ หน้าเป็นไงมันทำแผลไหมโจ๊ะไป ไม่ชัวร์ เราต้องใช้มาเชเต้หั่นผีหั่นผีแก๊ปเนาะโอเค ไม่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 ตายแล้ว <laughs> มันต่อไป ประตูประตูอ่ะ ล็อกอยู่แล้ว ใช้มาเชเต้ หั่นเปิดประตูมา อือฮึไม่เปิดเลยเอากำ ถ้ามี crowbar แล้วก็นะเนี่ย crowbar ไม่อยู่ที่เราอะใช่ไหม โอ้ what the fuck อะไรวะกี้วะ มีดจอกเกือบทะลุหน้า เอ้าของจริงอ่ะตัวนี้คนจริงเฮ้ พอดี บทไม่มาตัวเล็ก อ่าฮะกลมไม่ถูกหรอ คือไม่กลัวเราเหรอ เขาไม่ให้เราแล้วตอนนี้เห็นเราถือมีดแล้วอะไรปาไม่ชัวร์ไม่ก็เราหน้าเหมือนเขานะโอเคเพราะเราเป็นคนถือมีดแทนแล้วก็ว่าไป ฮะทำไมเขาแนวเนี่ย เขามาช่วยเราปะอันนี้ก็ตามจากการเราต่ออีกแล้วเนี่ยรอเดี๋ยวก่อนประตูทำลายแล้วเนี่ย รอเดี๋ยวอย่าไปต่อนะไปต่อไปต่อโอ้มือโอเคเนี่ยโอเคเรามีถือมีดสู้ได้ เอาไว้ก่อนนี้ก่อนนะตอนนี้ประตูเปิดแล้วด้วย รีบโกยรีบโกยรีบโกย อ่ะ เขาช่วยเราเฉยเลยตอนนี้ แต่อาจจะนั่นปะเพราะว่าเรา รุ่นนี้ไม่เคยเจอเขาไงใช่เพราะเรามันก่อนที่จะขยายหดตัวด้วยใช่รุ่นก่อนเจอผีพันแผลสมชัดเลยนะที่หายใจ ลวนเลงอย่างนี้ด้วยอ่ะ จบไปแล้วเขาอยู่ที่นี่กันแน่เนี่ยไอ้หมอนี่อืมอืมตรงนี้ไปได้ไหมเนาะทางนี้ไปได้เปล่ากับ กับมาฆ่าฉันหรือเปล่าอ่ะให้ชัวร์ๆไม่ได้มาฆ่าฉันใช่ไหม งงคำถาม อ่าจับที่เอวเหรอ บทงงจุดจุดยาวมากเลยนึกขึ้นได้ว่าอันนี้ใครวะเนี่ยไม่คุ้นเลยเอ๊ะจำได้แล้ว หรือว่าจะเป็นเขาลืมเหรอเขาจะมาฆ่าฉันเนี่ยเอ๊ะ แต่เราเตือนเขาแล้วด้วยให้จำได้แล้ว โอเคใช้เดิมแล้วใช้บนที่เมื่อกี้ไม่ได้เลือก ทางนี้ทางออกหรือเปล่านะแต่ต้องมีการแสดงเล็กน้อยระหว่างทางด้วยให้ดูเนาะขอหั่นหน่อยนะเดี๋ยวนะ ให้เขาแล้วเราโดนแบบว่านั่นแหละที่มันโดนโดนหั่นเนาะ มีโชว์ใหญ่ให้คุณนะให้คุณดู ช่วยคุณได้แหละเรื่องลำตัวเล็กของคุณอาจจะเพราะเราโดนหั่นร่างกายเล็กกว่าเดิมมาเนี่ยโดยเอาส่วนพวกนี้ไปไม่ชัวร์ ลำตัวคุณสั่นกลัวนะถ้าไม่ดูการแสดงโชว์อ่ะ เข้าใจนะมั้ง <laughs> คิดว่าเข้าใจ ถามทางออกก่อนกันนะ ข้อบนตามหาทางเฉยๆเนาะ ไปต่อไปเรื่อยๆอันนี้คือข้อล่างคือเนี่ยทางออกที่ไปได้ข้อบนน่าจะเป็นข้อผิด หาทางไปต่ออ่ะ ไม่ช่วย <laughs> ไม่แคร์เรื่องทางนี้ที่ว่านะเอา ไปเลยเหรออ่าข้อล่างก็ได้ <laughs> ก็ไม่แคร์เมื่อกี้ออกทางออกได้ไหมให้ถ่ายเหมือนกันนะไม่น่าแคร์ไม่ต้องการเนี่ย อ๋อไม่รู้ทางเนาะ ไม่รู้ทางโอเค อันแรกไม่ช่วยอันสองไม่รู้ทาง ไม่ต่างกันโอ้เนี่ยเด็กคนนี้ด้วย ฉันตกใจ คราวแล้วจับหัวคราวนี้ไม่จับหัวเนาะ อยากให้เธอช่วยอืมคราวนี้ไม่เข้าใจเนาะโอเค จากเด็กแล้วกันนะเพิ่มศัพท์ให้รู้ ฉันสั่นกลัว what the fuck ฮ่า เขาออกไปผู้ชายนะ เขาดูกลัวฉันโอเคเด็กผู้ชายน้อยๆที่หน้าเวอร์ เพราะเราน่ากลัวแล้วเป็นผี หดร่างได้แขนร่างได้อืมมีทางสองทางตามเข้าไปหรือว่าแยกทางหนึ่ง ไม่เปิดโอเคไม่ได้ ว่าดิ เด็กหน้าแพ้อีกแล้วโอ้ my god จ้าเอหวัดดี หยิบหัวไปเล่นนะจ๊ะ เชิญหยิบหัว อ๋อทำประตูนะแค่เปิดประตูต้องใช้เครื่องมือนะ ถ้ามีสิ่งของเจอก็ใช้ได้นะ เลือกทางไปต่อได้ไงซ้ายหรือขวาดีล่ะอ๋ออันนี้เขาได้ของในมือเนาะ กุญแจในมือเขาเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวชวนนะผมไม่รู้ว่าทางไปต่อนี้ไปได้หรือเปล่านะลองดู ทางปิดอ้อ อ๋อทางตันเหรอเนี่ยนี่ทางตันโอเค อ๋อ <laughs> ไอเสียเวลาเปล่า อ่ะตรงนี้ก็แค่เลือกมือเนาะซ้ายหรือขวา <laughs> เลือกยาแหละยาฟ้ายาแดงกันแน่เลือกหลุมซะ อืม <laughs> เลือกทางนี้ไม่ถูกต้อง อ่าแล้วไงต่ออุ้ย อ๊อฟ <laughs> ประตูทำลายเราแล้วหันไปดูผมว่าไม่ต่างกันนะผมว่าให้ทายอ่ะหลุมฝั่งนี้ถูกต้องเนี่ยกุญแจเจอแล้วถูกแล้วบิงโก้ <laughs> ไม่ต่างกัน <laughs> ประตูเละแล้ว เขาเปิดประตูด้วยความรุนแรงแฮะ <laughs> ก็ก็ การแสดงไม่สุกเลยอันนี้แหละการละเล่นนะผมว่าคล้ายๆเล่นสุกๆก็ว่าไป ไม่ได้เล่นกันเลยนะแกไม่หนุกเลยขวางฉันเฉยเลยอ่ะกับการเล่นของฉันงอนแล้วไปดีกว่า อ่า โอเคสรุปก็คือเขาแค่เดินไปดูให้ชัวร์ๆแล้วก็กลับมาทำลายประตูทิ้งซะ ให้เสียเวลาเปล่ากับตัวน้องหัวแพะนะโอเค อ่ะรู้เลยว่าเขาไปกันแน่นะ เฮ้ ถามหน่อยเป็นกันแน่ เป็นไงตอบกันแน่คุณอันนี้ถามว่าเครื่องมือของคนถูกไหมแล้วราคาถูกไหมก็ไปเนี้ยไม่ใช่นะ ยิ้มถูกแต่ถูกจ้ะ เอาทำลายของเละเทะได้ไว้ฆ่าคนได้ด้วยเช่นกันนะของดีสำหรับเขาใช้เคลียร์ทางได้ง่าย เครื่องมือของเจ้าตัวเล็กก็คือเราเนาะอาจจะไม่ถูกใช่หรือเปล่าคืออาจจะแบบไม่ได้ดีเท่าไหร่สู้เขาไม่ได้ใช่ไหมมั้ง ไม่ได้ใช้ฆ่าผีได้ด้วยซ้ำผมว่าคำนี้ จ้ะเขายั่วโมโหชัดเจนเลยนะแต่จริงของเขาแหละ โอ้ยคนดีกว่าเนาะ อืมสุขไม่ช่วยทั้งสิ้นข้อเมื่อกี้ ตอบข้อมูลแล้วจะดีกว่าด้วยแต่ว่าเขาคงไม่ตอบเรื่องออกแหละอุ้ย โอ้ผมว่าเมื่อกี้ไม่ต่างกันแหละ <laughs> อยู่ดีคิดว่าแค่ร่วมโมโหแบบอื่นกว่าไปอันนี้ก็น่าจะคุณช่องนะผมว่าช่องเปิดด้วยช่องมันดูว่างๆอ่ะโล่งๆ คุณคุณ ฉันไปต่อไว้ไปต่อไว้ ฉันเหรอเสียงในในช่องนะ ฮัลโหล โอตาอ๋อได้เข้าเองไอตัวใช่ถ้าเป็นเสียงไว้คือเสียงตัวที่ล่อมามาตายแบบว่าโดนหลอกอ่ะอร่อยอร่อย เออตัวที่ปลายชี้ชี้ใช่ ตัวนั้นเลย อ่ะ อย่าไปโดนหลงพวกนี้ลงกลหลอกลวงแค่ว่าแตะขำๆเนาะโอเคอุ้ยทางสว่างเว้ยโอ้ อ๋อทางมันเป็นทาง คล้ายๆหลุมเหรอ ทางไม่อยู่แล้ว ใช่ไหมเหมือนกับเป็นทางตันแต่เห็นแสงข้างนอกด้วยเนี่ย <laughs> ทางไปฝั่งหนึ่งมีนะแต่ว่า อย่างสูงเลยอันนั้นเศร้า เดี๋ยวนะเอาจะโดดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เศร้าย่อแล้วจะพร้อมโดดแล้ว แต่โดดแล้วเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าถามปัญหาโดดไม่เป็นนะแกไปต่อนี้ได้หรือเปล่ากับเป็นห่วงฉันหรือเปล่าอะห่วงฉันเหรอ อืมเขาลังเลตอบจริงด้วยให้ตายสิ เอามึงจับกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน จับปาดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะคว้าฉันไปตรงนี้เหรอเนี่ยหยุดนะหยุดนะ อ่าบายบายไปแล้ว รอด ถ้าไม่ปรับท่าเมื่อกี้แล้วก็ตายหาแน่ๆเลยด้วยรอดนะโอเคโดดกันมาด้วย อย่างแม่น เขาเป็นคนที่ทำเก่งกับพูดเนาะ <laughs> รอดเฉย อ่ะ ไปก็ไปอย่าไปคิดมาก โอ้เอาผีเลื่อยมาสวัสดีจ้ะประตูมา ถืออาวุธด้วยนะตูแน่ๆด้วยเช่นกันน่ะ ไปแล้ว ผีเลื่อยทับผีออดให้หลบนะ หลบ อ่าปลา มาเชเต้ข้ามไป น่ากลัว สวยก็สวย อ่า สวยนะช่วยได้ช่วยได้ก็ว่าไป ช่วยเมื่อผีโผล่มา เขาทำสิ่งที่ต้องการต่อเวลาเลยให้ตายสิไม่แคร์ใครเลยโอ้โห อาวุธเป็นป่าเหรอวะเนี่ย อาวุธโหดมาก อย่างเทพอย่างเทพ ฮะรอดก็รอด พอใจพอใจ ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องวิเคราะห์ทั้งสิ้นโอเคไปต่อเลยอุ้ย เฮ้อผีอ๋อตัวที่โผล่มาตอนแรกปะที่บอกผีโผล่ผีหาย อ่าฮะ ใช้พวกเอาจับหินปลาเลย ปลาไม่ได้ปล่อยผ่านไปฮะ ว่าเราเป็นผีจริงด้วยอ่ะ อ่า น่าจะหมายถึงเล็งเป้าเนาะเล็งเป้า เล็งปลาอะไรก็ว่าไปแถบขวา อะ what the fuck อะไรเขาวิ่งหนีเฉยเล็กกลัวผีนะเขาบอกให้ไปขวาแต่ขวาของใคร ขวาขวาของเราเมื่อกี้ที่หันซ้ายหรือคือถ้าตอนนี้ของเงาวันที่ผี โอเคขวานี่ ไม่ต่างกัน ผีเต็มหน้าเรากี้ด้วย ขวาเนี่ยใช่ขวาเราถอยไปแล้วขวา อ่าฮะคุณอยู่ต่อไปแล้วกับวิ่งทางนี้ต่อหรือเปล่าอ่ะอยู่ต่อไหม เล็งไม่ได้ทุกตัวอ๋อทำร้ายผมอ่ะ หมายถึงว่าโจมตีเนี่ยโจมตีทุกตัวไม่ได้ผีมันตัวก็โจมตีทะลุผ่านก็ว่าไปแล้วจะไปแล้วฉันว่า เขาวิ่งหนีการต่อสู้กับเขารู้ว่าสู้ไม่ได้เนาะ ใครใครขำ ไม่นะตัวนี้แหละคุณหน้าใหญ่ หาเจอแล้วจะมาแล้วนะ เอาวิ่งเนี่ยวิ่งหนีเราเนี่ย วิ่งเก่งก็วิ่งเก่งไปด้วยไปด้วยแต่วิ่งตัวดีสู้ได้จริงก็วิ่งตาม ตามมาแล้วนะโอ้มือโอเคเนี่ยมือมีดมีมีดมีมีดมีมีดเยอะจังวะ โอ้โห มือยักษ์นี่คือแบบมาทุกที่นะโอเค ไม่หายเจ็บวะเนี่ยเจ้าโดนปาดหลายรอบเนี่ยไม่ยอมจับ เรื่อยๆเลย โอ้ที่แดงด้วย โผล่โผล่โผล่ผีมาทุกที่เนาะ มันกลับมาเรื่อยๆเลยด้วยเช่นกันนะตัวหน้าใหญ่อะ โอเคหัน วิ่งต่อโอ้วันหูอ้าวตายไปเนี่ย เสียงนี่คือเสียงอะไรเสียงเหมือนเลือดไหลบางอย่างคุณมีดล่ะต้องหนีแล้วนะโอ้มือเอา ไอตัวนี้มันโกงกันไปนะ โอเคนะเดี๋ยวช่วยไปต่อให้เองนะไม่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 ต้องช่วยเรา <laughs> ยิ้มต่อไปน่ารำคาญจริงตัวเนี้ย ให้ตายสิมีวิธีฆ่าเขาหรือเปล่านะ คิดก่อนนะ ก่อนนี้ก็ทำอะไรกันแน่บ้างไปแล้วอ่ะ ฆ่าเขาเอาคนคำพูดในใจเลยเนี่ยฆ่าเขาอยากทำนานแล้วรู้เปล่าทำเลยสิ จำได้แล้วฉันคิดอยู่ว่า เดี๋ยวเวลาหมอที่จะ ให้เจ้าหมอเนี่ยไปตายซะเลยนะ นี่สิ่งที่คิดในใจด้วยเช่นกันอ่าฮะ คิดอย่างนี้ใช่เลยนะเดี๋ยวนี้เลย ใครขอฉันก็ต้องตายหมดเลยนะ มาถึงพุ่งไปโจมตีที่หน้ามันโอเค ไม่อยู่เราเศร้าทึกมากเลยวิ่งไปเอามือ อ่ะ ฮะ ทำได้ด้วยหมายถึงไงเราใช้มือแตะเหรอ เกี่ยวไหมหรือเขา <laughs> คุณมีดกันแน่คุณมีด คุณมีดยิ้มสวยมากเลย คุณแสดงโชว์ด้วยนะเพราะเราช่วยเหรอ ก็เลยช่วยคุณไง เขาชมฉันเหรอเนี่ย เรา happy อ่ะ จบไปแล้ว โลกนี้ประหลาดไปหรือเปล่าเนี่ย ประตูอันเดียว สุขขึ้นไงเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินให้ตายสิ เหมือนโง่ทางเหมือนมั่วๆมากเลยเอาเหมือนหัวแล้วตอนนี้ สตบเฉยเลยผลนี่คือมั่วมากตอนนี้จริงๆไปเรื่อย อ๋อเลือดจางแฮะ หิวข้าว เหมือนเฉยๆเลยด้วยอ่ะ แต่ก็ปกติเข้าเลยฉันว่านะ คุยหน่อยนะ ปิดเหรอหยุดซะหยุดก่อนนะหยุดก่อน หยุดซะดับว่าจุดคำนี้เขาให้เขาไม่หยุดแหละน่าใช่ มีคำถามเหรอ เดี๋ยวช่วยออกไป คนที่นี่มีกองเลือดเล็กน้อยอะ คำไหนดีวะ ไม่รู้เลยอ่าไม่ต่างกันให้ดูกองเลือดเล็กน้อยก็ดูแย่กว่า ลองดูงงไหมงง อัพ อ้าว what the fuck น้าใหญ่ดึงเข้ามาขวางทาง มือเป็นรอยนี่คืออะไร เลือด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถึงปัดเลือดให้เราเหรอ กองเลือดที่ว่าเอ๊ะ อ๋อให้เลือดเราแล้วเราหายดีกว่าเดิมเหรอฮะ ดีกว่าเดิมแล้วแฮะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดตอบข้อแรกล่ะช่วยเฉยๆได้ไหม อยู่ต่อไหมให้ตาสีเขาเหมือนเหมือนที่คิดไว้จริงด้วยไปต่อไหวไหมเลือดเล็กน้อยอ๋อขอเลือด อ๋อเก็ตแล้ว คือใช้ทีนี้ปั๊บถ่ายเลือดให้ บริจาคเลือดเนาะโอเคบริจาคเลือดหน่อยกว่าไป แล้วก็อัดปากเราจะได้ได้ ได้เลือดส่งเลือดผ่านปากหรืออย่างหนึ่งแหละผมว่า หาดีได้ด้วยห้า ขอเลือดเนาะใช่ไหมข้อข้อล่างคือขอเลือด ให้เล็กน้อยใช่แหละ ขอเลือดคนที่นี่ไปใช้งานหน่อยก็ว่าไป เขาดูไม่เหมือนคนที่แคร์คนอื่นนะแต่ว่า <laughs> ได้ หนุ่มคนใหม่เข้าเข้าฮาเลมเฉยเลยนะ ไม่น่าเชื่อคนนี้ ดูกล้าๆเนอะแต่ว่า ก็เหมาะสมบางสายที่สายชอบล่ำๆก็ไปชอบนักฆ่าก็ไปเนี่ย อ่ะโอลิฟ ถึงลิฟต์ด้วยโอ้เดี๋ยวที่คิดนะโอเค อู้เอาละ ไปเนาะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไปเลยมันด้วยกันด้วยกับ อ่ะ พอมีอิโต้ ออกเลยเลย พากลับบ้านเลย <laughs> ตอนนี้ได้เหรอเอาไม่ออกเฉยไหมตอนนี้ ไม่จะทำไปทางออกข้างนอกเลยแฮะ ฮ่ารอบนี้ไม่เหรอ อันนี้คืออะไรมีเลือดคือเพราะอะไรเห็นนะ ก่อนไปต่อ ไม่เดินต่อเหรอ ทางนี้ต่อไง ซึ่งแปลกแต่ที่เขาคอยตามดูฉันนะเนี่ย เขานำไปแล้ว อ่าฮะ ทางออกดีไหนกันแน่นะมีจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำอ่ะ ต้องไปต่อดีเนาะทำอะไรไม่ได้อ่ะ ใครรอวิเคราะห์เฉย ให้เขาไปเสี่ยงก่อนก็ได้เผื่อมีบางอย่างข้างหน้าที่ อ้อเนี่ยได้รู้จบจริงด้วย คุณมี route มันอยู่ที่ ตอนนี้เราเลือกขนาดตัว น่าสนใจตกไปเว้ย เข้าไป <laughs> ด้วยกันแล้ว สีหน้าเกือบไม่อยากเข้าไปด้วย อย่าอย่าฉันเจอนะ เดี๋ยวเต้นแรงมาก ผีล่มปะผีล่มเนี่ยว่าเชีย โอ้เห็น